ดูอยู่
ลุงตามมันดับไหมนี่กับก็จะตามมันดับไหม
ผมจะทิ้งเอาไว้ ที่ไม่ได้ลงสมัครทำการแข่งขันนะครับก็ก็ขอความกรุณาว่าตอนนี้แล้วก็ ช่วยนับปลายเชือกด้วย นะครับนอกจากนับที่ต้นเชือกแล้วก็ปลาย
ครับยังไงแล้วก็ผมผมชมนะครับ ครับก็ วันนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับแต่ผมเห็นว่ามัน กำลังดี ลมกำลังดี ก็เราก็พร้อมได้ เข้ามานะครับแล้วก็ทีมไหนที่ ยังไม่ถึงกันในสนาม นะครับยังไม่ถึงกันในสนาม นะครับแต่ในที่ใช้จะมีกติกาอยู่เรียบร้อยนะครับว่าใช้กลิงแบบไหน นะครับ ว่าใช้กลิงแบบไหนนะครับเชือกที่เราจะใช้วางจะใช้แบบไหน ถ้ากติกาเราใช้ เสียงไม่ถึง ครับครับ ครับก็ด้วยนะครับ วันนี้เมื่อตอนเช้านะครับก็มีบทเพลง นะครับไว้ แต่ว่านักการแข่งบัณฑิตได้มาให้เรียบร้อยแล้วก็ทำเวลา นะครับ มาทำเวลาเราก็ให้บัณฑิตบทเพลง
ผิดพลาดบ้างตรงไหน นะครับ ก็โอเคนะครับโอเคนะครับผมเตรียมนะครับ ครับ ครับ ที่ผมเตรียมที่ผมไม่เป่านกหวีดเพราะว่าลมมันหายไป แล้วเดี๋ยวไม่ขึ้นกันอีกครับลมมันหายไป นะครับ ก็โอเคนะครับอ่าเริ่มมาอีกแล้วเริ่มมาอีกแล้วนะครับครับเตรียมครับเตรียมครับ เตรียมครับ ส่งว่าวได้เลยครับจับเวลาครับ เตรียมนะครับผมให้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับหรือถ้าไม่มีลมก็ให้เวลายาวไปอีกนะครับผมจะต่อให้ นะครับ เราไม่ใจดำ นะครับตอนนี้ยังปล่อยว่าวได้อยู่นะครับยังปล่อยปล่อยว่าวได้อยู่ ครับยังปล่อยว่าวได้อยู่นะครับ ครับยังปล่อยว่าวได้
อยู่มันนกเลยเต็มไปหมด นู่นสูงกว่าเพื่อนเลย กี่นาทีนะหนอ
ไม่เขาไม่ให้ปล่อยแล้วตอนนี้
ไม่แล้วเหรอ ชนะเลิศค่ะ